ค่ะท่านผู้ชมคะรายการปากท้องชาวบ้านช่วงนี้นะคะเป็นช่วงหลังบ้านสส ซึ่งวันนี้อาจารย์เป้านะคะอยู่ที่บ้านท่านสสเกียรติอุดมเมนะสวัสดิ์นะคะอยู่กับคุณจุฑาพัตธน์ เมนะสวัสดิ์แล้วก็คุณเก่งนะคะซึ่งวันนี้มาร่วมรายการกับเราทั้งสองท่านนะคะก็ขออนุญาตสวัสดีก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยถึงงานสำคัญนะคะของอำเภอวังสามหมอนะคะที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนะคะอดีตนายกรัฐมนตรีมาเยี่ยมมาเป็นประธานในพิธี ของงานในวันนี้นะคะไม่ทราบว่าการ ที่ท่านมาในวันนี้นะคะทางท่าน คุณจุฑาพัฒน์นะคะแล้วก็ท่านสสนี่นะคะไม่ทราบว่าได้เตรียมงานอย่างไรบ้างเหน็ดเหนื่อยมากน้อยแค่ไหน
วันนี้เราก็ ดีใจมากค่ะที่ท่านนายกยิ่งลักษณ์นะคะท่านได้มาเป็นประธาน ให้ทอดพระป่าวันนี้นะคะ การเตรียมงานก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรค่ะเราก็ประสานกับกลุ่มแม่บ้านค่ะ ประสาน หัวหน้าส่วนพวกกำนันผู้ใหญ่บ้านอย่างเงี้ย เราก็ประสานก็เตรียมงานกัน เรียบร้อยทุกอย่างค่ะลงตัวเป๊ะ ทุกหมู่บ้านประธานกลุ่มแม่บ้านทุกหมู่บ้านก็เตรียมต้อนรับเตรียมฟ้อนรำเตรียมงาน ก็มีอุปสรรคเล็กน้อยค่ะ
อุปสรรคเล็กน้อย
ค่ะอุปสรรคเล็กน้อยค่ะ เราก็เตรียมฟ้อนรำ เตรียมต้อนรับท่านค่ะแต่ก็ มันก็ไม่ออกมาอย่างที่เราซ้อมกันมาค่ะเพราะมีอุปสรรคบางอย่างค่ะ
อุปสรรคบางอย่าง
ค่ะ
ซึ่งก็ พูดไปก็จะลำบากอีกเนาะเพราะว่าตอนนี้พวกเรายังพูดอะไรไม่ได้มากเท่าไหร่นะคะแต่ว่าท่านผู้ชมก็คงทราบนะคะอุปสรรคในการจัดงานของอดีตสสพรรคเพื่อไทยแต่ละครั้งเลยค่ะลำบากจริงๆคุณเก่งว่าชาวบ้านส่วนใหญ่เขาชอบในนโยบายอะไรของ
ค่ะไม่พูดค่ะ ค่ะ
ก็จะมีที่โดดเด่นก็คือ30 บาทรักษาทุกโรคนะคะแล้วก็กองทุนเงินล้านค่ะเป็นนโยบายของท่านที่สามารถจับต้องได้กินได้ค่ะเป็นนโยบายที่ประชาชนคนรากยากคนยากคนจนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รักค่ะชอบแล้วก็
ไม่ลืมเลย
ไม่ลืมเลยค่ะ
ค่ะ
ท่านทักษิณและท่านยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นสองท่านที่อยู่ในใจคนยากคนจนเสมอมาค่ะ
ค่ะ
ถึงมาวันนี้ท่านเดินทางมาวันนี้ได้เนี่ยชื่นใจกันค่ะดีใจมากค่ะแม้กระทั่งพระสงฆ์ที่ท่านอยู่ ที่วัดแห่งนี้ท่านก็ ไม่คาดว่าไม่คาดหวังว่าท่านนายกท่านจะเดินทางมา
ไม่คิดเลยนะคะไม่คิดไม่ฝัน
ค่ะไม่คิดค่ะใช่ค่ะเป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์สำหรับพวกเรามากเลยค่ะ
อาจารย์ชาวบ้านแต่ละคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ไม่คิดไม่ฝันว่าท่านนายกจะมา
ค่ะค่ะ
แล้วในช่วงนี้ในช่วงที่ท่านไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ นะคะซึ่งการจะเดินทางมาที่นี่ก็ลำบากมากแต่ก็ต้องยกเครดิตให้ทั้ง
ลำบากค่ะ
คุณจุฑาพัฒน์และก็ท่านสสเกียรติอุดมนะคะที่สามารถติดต่อประสานงานจนกระทั่งพูดแล้วยังขนลุกเลยนะคะเนี่ยจนกระทั่งท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยแล้วก็ทีมงานนะคะรับปากว่าจะมาแล้วท่านรับปากใครท่านไม่เคย ทำให้ทีมงานผิดหวังเลย
ผิดหวังค่ะ
ค่ะ
นะคะค่ะก็ถือว่าดีใจมากนะคะคุณจุฑาพัฒน์นะคะ ที่นี่นะคะที่ประชาชนได้สัมผัสประชาชนในพื้นที่ของ เรียกว่าเป็นหลังบ้านท่านสส
ค่ะ
คอยเตรียมงานเตรียมตัวทุกสิ่งทุกอย่างกว่าที่สสจะออกจากบ้านคุณจุฑาพัฒน์นะคะต้องเตรียมตั้งแต่ตื่นตั้งแต่เช้า
ค่ะ
ทำอะไรบ้างแล้วก็เข้าไปพบพี่น้องประชาชนเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ประชาชนพูดยังไงบ้างคะ
อ๋อวันนี้นะคะเอาวันนี้เหรอคะ ทุกวันก็ต้องตื่นแต่เช้าเลยค่ะวันนี้เป็นวันพิเศษมากๆค่ะดีใจที่สุดที่ท่านนายก
ค่ะ ยิ่งลักษณ์
ได้ เดินทางมาที่วัดดอยนางหงส์ค่ะอำเภอศรีธาตุอำเภอวังสามหมอค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่จริงแล้ววันนี้น่ะ คิดว่าประชาชนจะมาประมาณ 3-4 พันนะคะ
อืม
มันก็เกิดมีการเปลี่ยนแปลงไปมีอุปสรรคเล็กน้อยค่ะ
ค่ะ
คนที่ไม่ได้มาเขาก็โทรศัพท์มาโอ้เสียใจ
ค่ะ
เสียใจมากๆที่ไม่ได้มา ค่ะเราต้องเตรียมตัวแต่เช้าค่ะวันนี้เตรียมตัวตั้งแต่ตี 4ค่ะท่าน ตื่นตั้งแต่ตี 4เตรียมตัว
ค่ะ
กลัวว่าเราจะจัดงานไม่สมกับที่ท่านมาค่ะ
ค่ะ
เราก็เป็นกังวลนอนไม่หลับทั้งคืนเมื่อคืนนี้
ห่วงไม่กังวล
ห่วงกังวลค่ะกังวลทั้งคืนค่ะ
ว่างานจะไม่ประสบ ว่าจะงานจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างเนาะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤตอยู่ด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะช่วงวิกฤต
ค่ะ
ก
แล้ว
็
ค่ะ
ผ่านไปได้ด้วยดีก็ดีใจค่ะ
ค่ะ
ดีใจที่ท่านนายก ท่านมาเยี่ยมชาวอำเภอวังสามหมอค่ะ
ค่ะแล้วพี่น้องประชาชนเท่าที่ท่านมานะคะคุณจุฑาพัฒน์ได้ไปคุยกับประชาชนบ้างไหมคะว่า เขาเป็นยังไงบ้างดีใจภูมิใจมากไหมที่ท่านนายกยิ่งลักษณ์มานะคะ
โอ้ยดีใจมากค่ะทุกคนที่มาเห็นนายกบางคนก็ร้องไห้ค่ะ
ค่ะ
ไม่คิดว่าท่านนายกจะมา
เห็นมีภาพค่ะ
ไปเห็นหน้านายกก็ดีใจทุกคนค่ะ วันนี้ค่ะปลื้มใจกลับบ้านทุกคนเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่เหนื่อยเลยกลับบ้านวันนี้
ค่ะ ถือว่า ประสบผลสำเร็จงานในวันนี้นะคะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างมากเลยเพราะว่า
ค่ะ
เห็นจากการที่ท่านนายกพอลงจากรถปุ๊บก็มี พี่น้องประชาชนไปรอให้กำลังใจให้ดอกไม้ใครอยากจะขอถ่ายรูปท่านก็ให้ถ่ายรูปนะคะแต่ว่าพิธีการขั้นตอนต่างๆที่ทางทีมงานนะคะที่ต้อนรับที่จะ วางศิลาฤกษ์
ค่ะวางศิลาฤกษ์ค่ะ
วางศิลาฤกษ์ศาลาการ
ศาลาปฏิบัติธรรม
ศาลาปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติธรรมนะคะเพราะว่าวัดนี้นะคะเท่าที่ได้สัมภาษณ์
ค่ะ
ท่านวิรุณฟื้นแสนและก็ท่านสสเกียรติอุดมมานะคะ วัดนี้นะคะดั้งเดิมเลยคือเป็นวัดที่ คนมานั่งปฏิบัติธรรมกันมานั่งสมาธิใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะการสร้างศาลาปฏิบัติธรรมวันนี้ก็มีการวางศิลาฤกษ์ที่ถูกต้อง
ค่ะ
ตรงตามวัฒนธรรมประเพณีทุกอย่างนะคะก็เลยทำให้ งานนะคะเป็นไปตามขั้นตอนอย่างสวยงามนะคะสุดท้ายก็มีการฟ้อนรำการรำการแสดงการรำของกลุ่มแม่บ้านที่นี่แต่ละกลุ่มเนี่ยค่ะได้รับการสนับสนุนจากใครคะ
ค่ะ การสนับสนุนนี่
ค่ะ
ของกลุ่มแม่บ้านเขาจะจัดเองค่ะ
จัดเอง
ค่ะเขาจะจัดกันเองแต่ละหมู่บ้านเขาจะมีการฟ้อนรำประจำหมู่บ้านของเขาอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทุกหมู่บ้านเขาจะมีการเตรียมฟ้อนรำเวลามีงานเทศกาลบุญบั้งไฟ
ค่ะ
เขาจะไปจัดรวมกันที่อำเภอแต่ละหมู่บ้านเขาก็เลยมีนางรำประจำหมู่บ้านไว้ทุกหมู่บ้านเลยค่ะ
ค่ะ อ๋อทุกหมู่บ้านจะมีนางรำประจำหมู่บ้านเลย
ค่ะ
มีการรำเป็นชุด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 เอาไว้เวลามีงานอะไรเรียกตัวไปปุ๊บได้เลยทันที
ค่ะใช่ค่ะ เรียกได้ปุ๊บชุดอะไรเขาพร้อมเลยค่ะ
พร้อมมาเลยเอ๊ะ
เวลามีงานอะไรที่เขา
ค่ะ
จะไปได้ทุกสถานการณ์เลยค่ะได้เลย
ค่ะ เอ๊ะได้ยินมาว่ามีคนสนับสนุนชุด แต่งตัวประจำพื้นบ้านของเขาเนี่ยนะคะ ทางลูกชายนี่ <laughs> ลูกชาย
อ๋อค่ะก็ได้รับการให้การสนับสนุนชุดด้วยค่ะ
<laughs>
ให้กับกลุ่ม
ลูกชายนี่ลูกชาย
นางรำ ลูกชายสจค่ะ
เป็นสมาชิกสภาจังหวัดอยู่
ค่ะค่ะเป็นคนสนับสนุนค่ะ
ลูกชายชื่ออะไรนะคะแนะนำตัวนี้
สจ ธนอนันต์เมนสวัสดิ์ค่ะ
ก็เป็นสจที่
สจอำเภอศรีธาตุค่ะ
หนุ่มไฟแรงไปที่ไหนสาวๆกรี๊ด <laughs> เพราะรูปหล่อด้วย
ค่ะ
ทีมงานอาจารย์เป้ามาครั้งแรกนะคะ โอ้ซุบซิบเป็นใหญ่เลยโอ้ที่นี่มีคนรูปหล่อด้วย <laughs> ไม่น่าเชื่อนะอยู่ในป่าในดงขนาดนี้ยังมีคนรูปหล่อๆแบบนี้อีกแต่มาสอบถามไปสอบถามมาอกหักกันไปตามๆกันเพราะอะไรเพราะว่า
ลูกหนึ่ง
รูปหล่อแล้วก็มีภรรยาและลูกสาวซะแล้วลูกสาวก็น่ารักมากด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นลูกชายของท่านสสเกียรติอุดมกับคุณจุฑาพัฒน์นะคะใครก็ไม่กล้าไปยุ่งแล้ว และอกหักไปตามกันนะคะค่ะนะคะท้ายนี้นะคะให้คุณเก่งก่อนแล้วกันนะคะมีอะไรฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านบ้างค่ะ
ค่ะ
ในงานวันนี้นะคะ
ก็ ค่ะวันนี้ก็ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ หลายๆท่านที่ดูรายการนี้อยู่ก็คงเพราะว่าหลายๆท่านทราบว่าทางเรามามีการมาทำเทปมาถ่ายทอดนะคะก็จะรอดูจะรอชมกันก็ฝากขอบคุณมากๆค่ะที่ได้เดินทางมาร่วมงานกันในวันนี้ในครั้งนี้นะคะแล้วก็ฝากขอบคุณท่านสสและก็ท่านภรรยากองสสนะคะที่ประสานงานนะคะเอาท่านผู้หลักผู้ใหญ่ท่านนายกมาเปิดงานมาวางศิลาฤกษ์ในวันนี้ได้เพราะว่าเป็นที่
ค่ะ ค่ะ
ชื่นใจของประชาชนในพื้นที่มากค่ะแล้วก็
ค่ะ
ในเขตอำเภอใกล้เคียงค่ะอาจารย์เป้าที่ว่าไม่คิดไม่ฝันว่าท่านนายกจะเดินทางมา
ค่ะ
ในวันนี้จะให้ความสำคัญในงานที่ว่าไม่ใหญ่โตขนาดนี้นะคะแล้วก็อยู่ในถิ่นทุรกันดารเดินทางมาก็ลำบากนะคะก็ขอบคุณ ท่านหลายๆท่านที่ประสานงานในวันนี้แล้วก็ขอขอบคุณทีมงานของอาจารย์เป้าทีวี24ด้วยนะคะ
ค่ะวันนี้
ที่เดินทางมาร่วมงานด้วยมาถ่ายทำรายละเอียดต่างๆให้ประชาชนทั่วประเทศได้ทราบได้ดูเหตุการณ์ในวันนี้นะคะขอขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกยิ่งลักษณ์เป็นอย่างสูงค่ะที่ให้เกียรติมา งาน ทอดผ้าป่าวางศิลาฤกษ์ในวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณ กลุ่มสตรีแม่บ้านชาวอำเภอศรีธาตุอำเภอวังสามหมอค่ะที่ได้ให้การมา ต้อนรับฟ้อนลำในวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องชาวอำเภอวังสามหมอ แล้วก็อำเภอศรีธาตุอำเภอกู่แก้ว อำเภอชัยวานค่ะที่ได้เดินทางมาต้อนรับท่านนายกยิ่งลักษณ์ในวันนี้ก็ขอ ขอบคุณทุกท่านค่ะรวมทั้ง อาจารย์เป้าท่านผอ.วรุษ ท่านคุณสหรัฐค่ะที่ให้เกียรติมาถ่ายทอดทีวี 24 น.ในวันนี้ค่ะขอขอบคุณค่ะ
ก็มีคุณณอีกคนนึงนะคะที่เป็นช่างกล้องนะคะเบื้องหลังการถ่าย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ทำแล้วก็อาจารย์เป้ามาต่อท้ายนิดนึงคือขอบคุณท่านสสหลายๆท่านสสผู้หญิงนะคะพอเห็นนางรำมาฟ้อนรำแล้วก็ลงไปรำกับเขาด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมีภาพบรรยากาศให้ดูนะคะ วันนี้นะคะรายการปากท้องชาวบ้านก็ขอบคุณคุณเก่งแล้วก็คุณจุฑาพัตธน์ทั้งสองท่านเลยนะคะ
ค่ะ
หมดเวลาแล้ว
สวัสดี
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 ค่ะ
ค่ะ <laughs>
ค่ะ